สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย สมาคมอุตสาหกรรมเยื่อและกระดาษไทย สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk สองพันยี่สิบเอ็ด มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยดิฉัน ก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด และมุมมองของบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ คุณผู้ฟังคะ เคยได้ยินเรื่องถุงกินได้ผ่านหูกันมามั่งหรือเปล่าคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ ถุงกินได้ นวัตกรรมนี้เป็นการสร้างนวัตกรรมทดแทนที่ยั่งยืนเพื่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยก่อนหน้านี้นะคะ มีการพัฒนาถุงหูหิ้ว ที่เรียกว่า Oxo Biodegradable หรือถุงที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ถือเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจ แต่ก็ยังไม่เป็นที่นิยมมากนัก เนื่องจากราคาที่ค่อนข้างสูง ถามว่าสูงขนาดไหนนะคะ เอาเป็นว่าราคาประมาณ แปดถึงสิบ เท่าจากราคาถุงพลาสติกปกติอะค่ะ ทำให้ผู้ค้าส่วนใหญ่เนี่ยยังคงใช้ถุงแบบเดิมอยู่ จนกระทั่งต้นปี สองพันสิบแปด เนี่ยได้มีการพัฒนาถุงจากวัสดุธรรมชาติ อย่างมันสำปะหลัง ข้าวโพด และแป้ง แม้แต่สัตว์ต่างๆก็สามารถกินได้ แนวคิดสุดเจ๋งนี้นะคะ เป็นของบริษัท เอวานี่อีโค บริษัทรักโลกสัญชาติอินโดนีเซีย เควิน คามาลา คนรุ่นใหม่ผู้ก่อตั้งบริษัท เอวานี่เนี่ยได้เล่าว่าปัญหาของเราเนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ยใช้พลาสติกเพียงครั้งเดียวและทิ้ง เราจึงคิดค้นบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากรากของบรรจุของมันสำปะหลัง ที่เป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในประเทศอินโดนีเซียและแถบเอเชีย ด้วยกระบวนการผลิตที่ปลอดสารเคมีทำให้มันสามารถต้านทานได้และเป็นมิตร มันสามารถทานได้อะค่ะ แล้วก็เป็นมิตรต่อโลกอย่างแท้จริง ด้วยความตั้งใจในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็กับโลก ถือเป็นข่าวดียิ่งกว่านั้นนะคะ ก็คือถุงมันสำปะหลังเนี่ย มีราคาสูงกว่าถุงพลาสติกประมาณ หนึ่ง เท่าตัวเท่านั้น ราคาเริ่มต้นแพ็คละแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ทำให้ผู้ผลิตสินค้าหลายๆแบรนด์เนี่ยเริ่มให้ความสนใจและยังสามารถช่วยลดขยะได้มหาศาลเลยทีเดียวค่ะ ความพิเศษของถุงกินได้นี้นะคะ คือว่ามีหลากหลายมาก ทั้งถุงชนิดนี้สามารถย่อยสลายในน้ำทะเลได้ โดยใช้เวลาแค่ สี่สิบห้า วัน หรือสัตว์น้ำสามารถกัดกินเป็นอาหารได้อีกด้วย และนอกจากนั้นนะคะ สีที่ใช้จะเป็นออร์แกนิกยิ่งไม่เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศ โดยห้างร้านที่สั่งทำเนี่ยจะสามารถเลือกสีได้อีกด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเห็นสามารถเข้าไปดูวิดีโอการต้มถุงในน้ำร้อนใน YouTube ได้นะคะ โดยพิมพ์คำว่า เอวานี่ ไบโอพลาสติก Dissolve in hot water นะคะ จะเห็นได้ว่าถุงย่อยได้จริงๆ และทุกวันนี้นะคะ ไอวานี่ Eco เนี่ยเปิดตัวผลิตภัณฑ์ทดแทนพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้อีกหลายประเภท อย่างเช่น เสื้อกันฝน ภาชนะใส่อาหาร และสินค้าอีกมากมาย สร้างทางเลือกไลฟ์สไตล์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้กับผู้บริโภค ด้วยความหวังว่าคนรุ่นใหม่จะหยุดทำร้ายโลกใบนี้ เพื่ออนาคตของเราและสิ่งแวดล้อมก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ในการผลิตบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรและลดปัญหาขยะได้อย่างยั่งยืนค่ะ TIPMSE นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีถุงแบบนี้ขายในประเทศไทยเร็วๆนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Social Giver และ Sustainable Life ใน อี พี หน้านะคะ เราจะนำนวัตกรรมอะไรมาเล่าให้คุณผู้ฟังอีก รอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็และ TIPMSE ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ Facebook ของ TIPMSE ค่ะ ที ไอ พี เอ็ม เอส อี ที ไอ พี เอ็ม เอส อี แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ามาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ